รองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีนายวินชัยอยู่ยางกูลเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการปทุมร้อยใจร้อยริมร้อยโรงเรียน โดยสภาอุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานีเป็นผู้ดำเนินการจัดโครงการบรรยากาศโครงการร้อยรักรวมใจผู้นำสตรีครั้งที่ 6 ที่ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตยังได้รับความนิยมจากพี่น้องประชาชนเดินชมสินค้าจำนวนมากทีมงานน้ำหวานคลายทุกข์ลงพื้นที่ตามซอยต่างๆในเขตอำเภอคลองหลวงกับปัญหาขยะพเนจร
สนับสนุนโดยเครื่องสำอาง 4W Solution นวัตกรรมใหม่ในการบำรุงรักษาผิว 4 ขั้นตอนจากเกาหลี เมล็ดพันธุ์ฮอกเก็ตนามู ลดอนุมูลอิสระส่วนเกิน และยับยั้งไขมันส่วนเกินในตับ ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลี
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวท้องถิ่นจังหวัดปทุมธานีทาง LC Cable TV ศูนย์ข่าวรังสิตช่องที่ 24 และท่านผู้ฟังทาง FM 100.25 MHz นะครับ เริ่มต้นกันที่ข่าวรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ปทุมร้อยใจร้อยริมร้อยโรงเรียนจัดงานโดยอุตสาหกรรมจังหวัดครับผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าที่ห้องปทุมรักศาลากลางจังหวัดปทุมธานีได้มีการแถลงข่าวโครงการปทุมร้อยใจร้อยริมร้อยโรงเรียนโดยท่านวินชัยอยู่ยางกูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีได้ให้เกียรติเป็นประธานในการเปิดโครงการนะครับโดยมีรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยรองประธานกรรมการบริหารสถาบันการจัดการบรรจุภัณฑ์เพื่อสิ่งแวดล้อมผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาปทุมธานีเขต 1 และ 2 เข้าร่วมในการแถลงข่าวในครั้งนี้ด้วยนะครับโดยนายณรงค์ฤทธิ์พานิชชีวะนะครับประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานีโดยมีวัตถุประสงค์ 1. ปลุกจิตสำนึกด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแก่เยาวชน 2. เพื่อสร้างการเรียนรู้และเสริมความเข้าใจให้เยาวชนได้เห็นถึงความสำคัญของการลดการใช้และการใช้ซ้ำและการแปรรูปกลับมาใช้ใหม่ 3. เพื่อให้เยาวชนนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับไปใช้ในการอนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อมที่เกิดประโยชน์แก่ตนเองและสังคมได้ 4. เป็นการจัดกิจกรรมเพื่อสังคมของสภาอุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานี ต่อสังคมชุมชนเยาวชนและโรงเรียนซึ่งรูปแบบกิจกรรมนะครับมีโรงเรียนประถมศึกษาทั้งจังหวัดเข้าร่วมโครงการรวม 119 โรงเรียนโดยการให้ความรู้เรื่องหลัก 3R โดยวิทยากรจากสถาบันการจัดการบรรจุภัณฑ์เพื่อสิ่งแวดล้อมมอบกระดาษรีไซเคิล 100% โรงเรียนละ 100 ริมรวม 12,000 ริมมอบสมุดปกอ่อนพร้อมข้อมูลการอนุรักษ์ให้นักเรียนเฉลี่ยโรงเรียนละ 100 เล่ม รวม 15,000 เล่ม มอบสิ่งของจำเป็นอื่นๆสำหรับการศึกษาจากผู้สนับสนุนโครงการนะครับ ผู้สื่อข่าวยังได้รายงานต่อไปนะครับว่าก่อนการแถลงข่าวทาง Dream World นะครับได้มีการจัดตัวมัสคอตนะครับมาแสดงให้กับน้องๆนักเรียนได้ชมเพื่อสร้างสีสันในการแถลงข่าวในครั้งนี้ครับก็เป็นโครงการดีๆของทางสภาอุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานีนะครับในการปลูกจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อมให้กับน้องๆนักเรียน ต่อไปเป็นข่าวบรรยากาศเกี่ยวกับงานร้อยรักรวมใจ ผู้นำสตรีครั้งที่ 6 ที่ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าที่ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตตั้งแต่วันที่ 23 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับได้มีการจัดโครงการร้อยรักรวมใจผู้นำสตรีครั้งที่ 6 โดยมีการออกบูธจำหน่ายสินค้าต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนนะครับผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าถึงแม้จะผ่านไปประมาณ 1 สัปดาห์แล้วกับโครงการร้อยรักรวมใจผู้นำสตรีครั้งที่ 6 นะครับแต่ก็ยังได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนไปเยี่ยมชมสินค้าต่างๆซึ่งทางผู้นำสตรีนะครับได้มีการมาออกบูธจำหน่ายสินค้าเป็นจำนวนมากโดยสินค้าที่ได้รับความนิยมจากพี่น้องประชาชนในการเข้าเยี่ยมชมจะส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าเครื่องประดับและผลิตภัณฑ์ด้านความงามก็ขอเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไปเยี่ยมชมโครงการร้อยรักรวมใจผู้นำสตรีครั้งที่ 6 นะครับที่ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตยังมีเวลาจนถึงวันที่ 3 มิถุนายน 2557 ต่อไปพบกับน้ำหมานคลายทุกข์วันนี้น้ำหมานคลายทุกข์ลงที่ตรวจสอบซอยต่างๆในอำเภอคลองหลวงกับปัญหาขยะพเนจรครับ
สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานน้ำหมานคลายทุกข์อยู่ที่บริเวณซอยบงกฎ 25 ตำบลคลอง2อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี กับความเดือดร้อนของชาวบ้านเรื่องกองขยะเน่าเหม็น ทีมงานน้ำหมานคลายทุกข์ลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณซอยบงกฎ 25 ตำบลคลอง2อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีตามที่มีการร้องทุกข์จากชาวบ้านว่ามีการนำกองขยะมาทิ้งที่บริเวณซอยดังกล่าวเป็นจำนวนมาก ทีมงานน้ำหมานคลายทุกข์ลงตรวจสอบบริเวณซอยดังกล่าว พบกองขยะถูกทิ้งเต็มบริเวณสองข้างทาง และเป็นหย่อมๆตลอดซอยส่งกลิ่นเน่าเหม็นจริง ตามที่ชาวบ้านร้องทุกข์สอบถามชาวบ้านที่ผ่านมา บริเวณดังกล่าว ทราบว่ามีการทิ้งขยะมานานแล้ว โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าที่ขายกับข้าวตามหมู่บ้าน เวลาที่ทิ้งจะเป็นเวลาช่วงกลางคืนเป็นส่วนใหญ่ ทีมงานน้ำหมานคลายทุกข์อยากทราบว่าเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองคลองหลวงไปอยู่แห่งหนใด หรือกลิ่นเหม็นของกองขยะไม่ถึงบ้านท่าน ถึงไม่เดือดร้อนครับ ทีมงานน้ำหมานคลายทุกข์ขอวิงวอนเทศบาลเมืองคลองหลวง ช่วยจัดเก็บขยะที่ส่งกลิ่นเหม็นในซอยนี้ให้ชาวบ้านด้วยครับ ไม่ได้รับความเป็นธรรม มีเรื่องร้องเรียน แจ้งน้ำหมานคลายทุกข์ 087 807 9669 นะครับ
และทั้งหมดนี้คือช่วงเวลาข่าวท้องถิ่นจังหวัดปทุมธานีทาง LC Cable TV ศูนย์ข่าวรังสิตช่องที่ 24 ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมวันนี้ผมและทีมงานลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ ประกาศจากทางเทศบาลนครรังสิตนะครับเนื่องด้วยเทศบาลนครรังสิตมีความประสงค์จะรับบุคคลเพื่อจ้างเป็นพนักงานจ้างนะครับเพื่อปฏิบัติงานตามภารกิจและหน้าที่ของทางเทศบาลนครรังสิตจำนวน7อัตราดังนี้นะครับ 1. ตำแหน่งผู้ช่วยครูนะครับวิชาเอกภาษาไทยจำนวน1อัตรา 2. ตำแหน่งผู้ช่วยครูวิชาเอกภาษาอังกฤษจำนวน2อัตรา 3. ตำแหน่งผู้ช่วยครูวิชาเอกดนตรีไทยจำนวน1อัตรา 4. ตำแหน่งผู้ช่วยครูวิชาเอกสังคมศึกษาจำนวน1อัตราและ 5. ตำแหน่งผู้ช่วยครูวิชาเอกคณิตศาสตร์จำนวน1อัตรา สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กองการศึกษาเทศบาลนครรังสิตโทรศัพท์ 02 567 6000 ต่อ 1000 ต่อ 1004 นะครับหรือ 02 567 6008
ไม่ได้รับความเป็นธรรม มีเรื่องร้องเรียน แจ้งน้ำมันคลายทุกข์ 087 807 9669 นะครับ